อืม อืม มาเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดกินขนมจีนเฮ็ดสูตรใดก็บ่แซ่บมื้อนี้ตั้มมาแจกสูตรน้ำยากะทิสูตรปลากระป๋องใส่ตีนไก่เน้นๆเลยค่ะ
มาค่ะวันนี้ตั้มจะพาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลากระป๋องค่ะพี่น้องคะนี่เลยใส่กระชายหอมแดงพริกต้มค่ะพี่น้องคะอันนี้เตาต้มเรียบร้อยแล้วเนาะตำเลย วันนี้จะใส่เป็นปลากระป๋องนะคะเพราะเป็นคนที่มักกินน้ำยาปลากระป๋องแห้งมันบ่เปื้อนมือเฮาอะนะเวลาเฮาเฮ็ดอะนะคะมันจึงบ่คาวมือเฮาใส่เกลือลงไปน้ำเด้อมันจังตำง่ายอันนี้คิดไปเองดอกว่ามันตำง่ายมันตำยากคือเก่าไหนก็มันก็ป่งเขาตาเทน้ำกะทิลงไปเลยตำเฮ็ดหม้อบ่ใหญ่แห้งปานใดดอกกินกับหมู่ใส่กะทิลงไปเลยนะคะเอาไปเคี่ยวถ่า ขั้นตอนการเฮ็ดก็ง่ายง่ายง่ายตีนไก่ตำต้มเรียบร้อยนะตีนไก่ต้มเปื่อยๆเลยใส่ปลากระป๋องไปเลยค่ะตำตำลงไปโอ้ยระหว่างเฮาถ่านะคะพี่น้องถ่าหม้อมันฟดกะเฮากะ ชิวๆไปก่อน อุ้ยแซ่บ สุดยอด ตักพักไว้ค่ะแต่จะเอาไปใส่ เคี่ยวกะทิไปพร้อมกับพริกแกงค่ะเอาลงไปเลยค่ะให้เพิ่นแตกมันเข้าหากันนะคะมันฟดแบบนี้นะคะเอาเครื่องที่เขาตำไว้บางหันเอาลงไปเลยค่ะฟดบุกบุกใส่กันบัดนี้เอาคนตีตีเพิ่นเข้ากันบัดนี้มันฟดแบบนี้นะคะฟดบุ้ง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 พี่น้องกะเทน้ำลงไปเลยค่ะเหยาะน้ำลงไปเลยจ้า นี่อย่าลืมใส่ตีนไก่ลงไปด้วยจ้า ตีนไก่ต้มไปเปื่อยไปเปื่อย
เครื่องต้มเครื่องปรุง
ใส่น้ำตาลนะคะผงนัวเกลือ ขาดบ่ได้อีหลีค่ะน้ำปลาแดกตำหมี่เด้อจ้าเด้อน้ำปลาร้าตำหมี่ค่ะขาดไม่ได้จริงๆใส่ลงไปเลยความนัวความแซ่บอยู่หม่องนี่ล่ะไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อแต่ว่าตำมักเด้อทางนี้เด้อขาดบ่ได้อีหลีใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเข้มจ้า เอาเรียบย่อยเยียบย่อย ถ้าคุณฟดเข้ากันถ้าตีนไก่มันเปื่อยเท่านั้นล่ะค่ะใส่เลือดลงไปค่ะเลือดตัวนี้ตำลวกเรียบร้อยนะคะน้ำขนมจีนเฮาจักหน่อยก็ค่อยปรุงนะคะมันฟดแล้วนะคะก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะผักโปะหนาแล้วก็ราดด้วยกะทิที่ห้องเหลือไว้นะ อันนี้ก็เข้มข้นแล้วพร้อมทานจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้ว ว้า
ว้าว
ว น่ากินมาก
ไม่เน้นเส้นนะ
อ่า อืมดูเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้พี่น้องค่ะ โอ้เส้นยาวมากอ่ะ อืม อืม ดูเส้น อืม กัด อืม นี่เด้อเส้นขนมจีนค่ะ ขนมจีนตำมีนะคะเส้นขนาดกลางนะคะพี่น้องค่ะใครอยากกินก็สั่งเด้อพี่น้องเด้อแค่ห่อละเก้าบาทส่งฟรีมีปลายทางที่สำคัญมีอย.เก็บได้หนึ่งปีน้ำค่ะพี่น้องเอาไปกินเด้อเบิ่งไป ป้าป้าห้ามากินเลยแต่พัก ของอร่อยต้องรีบๆกดนะคะ อืม อืม
โหไปเบิ่งอีกนะจะคำ
มา อืม อืม แซ่บ อู้อู้อู้โอ้ อืม อืม อ่าเพื่อนชิมดูสิ
ว้าว ขอคำปมๆเด้อ
เอาจัดไป อืม เป็นไหนจ๊ะ
อืม
ป๊าด
แซ่บมาก
ยำจนข้างกระไตกรอบกรอบกรอบ
อืม
แซ่บบ่คัก สูตรนี้เอาไปเฮ็ดกินโลดเด้อค่ะแซ่บคักเฮ็ดให้ไผกินก็แซ่บ
อืม ผักพายอืม
เราขาดพริกป่น
อืม
นั่นไงพี่ป่นอยู่นั่น
อืม มุมมามเลย ขออีกคำอืม
<laughs>
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม สุดยอด
อืม
อืมมึงไง
โอ้เส้นขนมจีน
เส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้
เหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้
ปืด
ตีตาใครก็ไม่รู้ด้วยนะคะ
เป็นไง <laughs> เส้นยาวโคตร
อืม อืม บอกเลย
ว่า
อร่อย
อร่อย อืม
แบบ
อืมอืม
มาดูแซ่บมาก
อืมแซ่บ
อันนี้เนาะบอก
อืม
อืมขาวชะอม
อืม ดีจะตายกูกันเลยอืม
<laughs> ปาดคือแซ่บจะต้องเบิดนะเนี่ย
อืม ตีนไก่กับเปื่อยๆไหม
อืม เอา
ผักกันจอง
อืม
อืม ผักไผ่
อืมผักพายบ้านฉันก็เอิ้นผักพาย
ผักกันจอง
อืม
อืม
บ้านเอื่อยเอื่นผักไผ่บ้านตัวเอื่นหมัง
ผักไผ่
ผักตัวผักกระจอก
อืม บ้าน
บ้านเอื่อยเอื่นผักไผ่
บ้านฉันกับผักพาย
บ้านมึงเด็ก
ผักกันจอง
อืม
ผักไผ่
ผักพาย
ผักกันจอง
ผักไผ่
ผักพาย
ไผ่กับไผ่ ให้จะเป็นสู่สองคนเนาะ ไผ่กับไผ่
เสียงข้างมาก เอาล่ะ
แต่เสียงมันกับผู้สูงเฮาน่ะ
อืม
โอ้พี่น้องคะกินหลายคนเนาะแซ่บเนาะเฮ้ย
อืมครับ
ทำพ่อหลังงานบุญงานอย่างเขาจะมีขอบบุญเนาะ
อืมอ่า
แมน ยำหมุนทำท่านเห็นลงท่านเนาะ
กินแบบ อืมแซ่บๆนะ ใครอยากได้สูตรนะคะ เอาไปทำกินเด้อ สูตรนี้แบบบอกเลยว่านัวแห้ง มันคือเดบเบิลอีกนะลวกเสร็จอีกไหมตัว
อืม
เนาะนะ
ไปเปิดแก๊สอีกนะ
ลวกเสร็จเนาะ
ลวกเส้นเพิ่ม
ห่อเดียวอะกินได้ สามคนพอดี
บ่อิ่ม
ไม่อิ่ม
ไปแล้วค่ะ
<laughs>